อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ
กราบเรียนพระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวัชรบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เกล้าพระปลัดละพินพุทธิสาโรรองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่แทนคณบดีคณะสังคมศาสตร์ ซึ่งขอกราบขอบพระคุณในพระเดชพระคุณที่เมตตามาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในโครงการ ฝึกภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในวันนี้ เกล้าขอกราบเรียนถวายรายงานโครงการการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปี 2566 โดยมีสาระสังเขปดังต่อไปนี้ วิปัสสนากรรมฐานนับว่าเป็นกระบวนการสำคัญในการช่วย ให้การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนามีความมั่นคงยั่งยืน เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการศึกษาอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงมีระเบียบ ให้นิสิตในระดับปริญญาตรีทุกชั้นปี ต้องผ่านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่น้อยกว่า 10 วัน ต่อปีการศึกษา ซึ่งจะส่งผลให้นิสิตผู้เข้ารับการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐาน มีความเข้าใจและมีความรู้ตระหนักในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น โครงการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ในระดับปริญญาตรีมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ เพื่อฝึกภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบที่มหาวิทยาลัยกำหนด 2. เพื่ออบรมอินทรีย์ให้เจริญแก่กล้า อันเป็นพื้นฐานของการฝึกอบรมจิตใจให้มีความรู้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น อันที่ 3 เพื่อให้นิสิตมีความเข้าใจในสาระสำคัญอันเป็นแก่นแท้และหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา การดำเนินโครงการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2566 โดยมีการจัดแบ่งนิสิตปฏิบัติ 3 แห่งดังนี้ นิสิตระดับปริญญาตรีภาคปกติทุกหลักสูตรทุกชั้นปีจำนวน 367 รูปคน ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ นิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธจำนวน 76 รูปคนฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดผู้น้อยจังหวัดลพบุรี นิสิตหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตเฉพาะภาคบัณฑิตจำนวน 11 รูปคน ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ อันหนึ่งคณะกรรมการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการจัดโครงการนี้ จะทำให้นิสิตภาค ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นไปตามข้อกำหนดของมหาวิทยาลัยมีความเข้าใจและมีความชัดเจนในการนำหลักการพุทธศาสนาไปปฏิบัติและศึกษาในชีวิตประจำวัน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วเกล้ากระผมในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตคณะสังคมศาสตร์ ขออาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตากล่าวให้โอวาทพร้อมให้กำลังใจแก่นิสิตผู้เข้าร่วมโครงการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ของนิสิตคณะสังคมศาสตร์สืบต่อไปกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง
คณาจารย์เจ้าหน้าที่ของคณะ สังคมศาสตร์ ทุกรูปทุกคน คณะพระวิปัสสนาจารย์ นำโดย ดร.พระครูวชิระธรรมวิเทศ ประธานพระวิปัสสนาจารย์ สวัสดีนิสิต ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่าย คฤหัสถ์ทุกรูปทุกคน ถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถระเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน ทุกท่าน ทั้งที่มาถวายความอุปถัมภ์เครื่องอำนวยความสะดวก แด่พระสงฆ์ ที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปีของคณะสังคมศาสตร์ ที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศและวันนี้ได้ มาร่วมอนุโมทนาบุญให้กำลังใจกับ ทุกๆท่านที่ เข้าร่วมโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เบื้องต้น ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับ คณะ สังคมศาสตร์ ท่านคณบดีท่านรองคณบดีท่านหัวหน้าภาคคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ ที่มี กุศลเจตนา มีวิริยะอุตสาหะในการจัด โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ มีโอกาส ฝึกฝนพัฒนาตนให้มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ กราบขอบพระคุณคณะพระวิปัสสนาจารย์ และอนุโมทนาบุญกับ ผู้ถวายความอุปถัมภ์ ด้านภัตตาหาร เช้าเพลน้ำปานะ ที่พักที่อาศัย ท่านเจ้าอาวาส วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ พระมหาเถระพระเถระ ที่ถวายความอุปถัมภ์ในทุกๆเรื่อง อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งกับ ลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานทุกรูปทุกคน ที่มีวิริยะอุตสาหะในการ ฝึกฝนอบรม ตนเองให้มีความ เข้มแข็ง ทางด้านจิตใจ ให้มีความพร้อม เป็นอัตตหิตะ สมบัติ ช่วงระหว่างการศึกษาก่อนที่ จะออกไปปฏิบัติ หน้าที่การงานเป็นปรหิตะปฏิบัติทำประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคมประเทศชาติ ในโอกาสสืบต่อไป การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ของนิสิตทุกระดับ ของมจร เป็นความประสงค์ของบุรพาจารย์ ที่จะให้ นิสิต ทุกรูปทุกคนได้มีโอกาส พัฒนาตัวเองทั้งทางด้าน การศึกษาเล่าเรียน หลักวิชาการความรู้ ในสาขาต่างๆได้รับ ประโยชน์ มรรคผลจากการปฏิบัตินี้ทั้งสิ้น บุญบารมี ส่วนตนของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยก็เป็นอุปนิสัยเบื้องต้นเป็นเชื้อ เป็นฐานให้ มีความงอกงามในโอกาสต่อๆไป เรื่องบุญบารมีเนี่ยสำคัญยิ่งนัก มากบ้างน้อยบ้างไม่ให้ ละเลยให้ความสำคัญ จะเป็นเครื่อง คุ้มครองป้องกัน รักษา ชีวิตของเราทั้งในยามปกติสุข ทั้งในยามประสบปัญหา เราจะอยู่รอดปลอดภัย ในทุก กาลเทศะ ก็โดยอาศัยบุญบารมีนี้ ความทุกข์ยาก ปัญหาอุปสรรค เราคาดการไม่ได้ว่า โอกาสข้างหน้า จะเกิด ขึ้นกับเราหรือไม่อย่างไร แต่เพื่อกันเหนียวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ก็ทำบุญบารมี เป็นเครื่องช่วยอีกแรงหนึ่ง นอกจากสติปัญญาความรู้ความสามารถของเราในการแก้ปัญหา นั้นการฝึกอบรมกล่อมเกลาจิตใจโดยรูปแบบใดก็แล้วแต่จะเป็นเครื่อง กำหนดทิศทางและหางเสือ ให้ความรู้ทางวิชาการของเรานั้น เป็นไปได้ดีและทำให้จิตใจของเรา มีความอ่อนโยน ยืดหยุ่น รู้จักรุกรู้จักรับรู้จักเงียบ รู้จักแสดงความคิดเห็นเป็นกาละเป็นเทศะเหมาะสมกับกาลเวลา ความรู้ทางวิชาการของเราก็จะทำให้เรามีความเข้าใจ ในทางวิชาการนั้นด้วยและเข้าใจในการนำความรู้ในทางวิชาการไปใช้ประโยชน์ให้ถูกกาลเทศะ เหมาะกับสมัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ความเข้าใจเกิดจาก การอบรมกล่อมเกลาจิตใจนี้ ทุกท่านก็จะได้ไป มากบ้างน้อยบ้าง จากโครงการนี้ พลานิสงส์ข้อที่สองก็คือสติ ข้อที่หนึ่งคือปัญญาที่ครอบคลุมทั้งความรู้ความเข้าใจ ข้อสองคือสติ สตินั้นเป็นชื่อของความไม่ประมาท ลองสังเกตดูดีๆว่าสติของเราเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยอยู่กับตัวเองไม่ถึงครึ่งหนึ่ง การเข้าร่วมโครงการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะที่มจรใช้หลักสติปัฏฐานสี่ คือการตั้งสติทำสติให้มีความ เข้มแข็งและอยู่กับตัว ให้มากขึ้น ทำให้เรา ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตทำหน้าที่การงานทุกคนก็ไม่ประมาททั้งนั้น แม้จะมีกุศลเจตนา ตั้งใจดีว่าไม่ประมาท แต่สติไม่อยู่กับตัวเนี่ยไม่ประมาทก็เหมือนประมาท ในทุกๆเรื่อง เรื่องอายุ เรื่องภารกิจหน้าที่ ของเราเอง เรื่องเวลา เรื่องการพัฒนาตัวเอง รวมทั้งเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของโลก ของสิ่งรอบตัวเรา ให้มีสติเข้มแข็งกำกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความเข้มแข็งของสติ คือไม่ประมาทนี้ ทำให้ เราสามารถ บริหารความเสี่ยง ให้กับ ตัวเองได้ตลอดเวลา เมื่อจบการศึกษาแล้วไปทำหน้าที่การงาน ภารกิจ ส่วนตนมีมากขึ้น ที่เป็นคฤหัสถ์ญาติโยมเป็นลูกหลานต้องไปเลี้ยงตัวทำหน้าที่การงานเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว คนรอบข้าง อยู่กับสังคม จะได้ตรวจสอบตัวเองทุกๆขณะไม่ประมาทว่าวันคืนผ่านไปผ่านไปเราทำอะไรอยู่ อายุขนาดนี้ ฐานะ ความเป็นอยู่ มั่นคง พอเป็นที่เบาใจหรือไม่อย่างไร สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ใช้ชีวิตในการดื่มในการบริโภคในการหลับในการนอน ให้ดีงามอย่างไรถึงจะทำให้สุขภาพ ร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรง บางทีเรา ประมาทมัวเมา ในการดำเนินชีวิต เห็นว่าเราร่างกายกำยำแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีภัยก็ใช้ชีวิต โดยไม่ระแวดระวังในการ หลับในการนอนในการดื่มในการบริโภค อย่างนี้เป็นต้นให้มีสติ ตรวจสอบกำกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความเข้มแข็งของสติก็ได้จากการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานนี้ อันที่สามเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง คือสัมมาทิฏฐิ โลกปัจจุบัน ทุกท่านทั้งหลายก็ทราบ เป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า มีเครื่องอำนวยความสะดวก ที่เกิดจากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี สมัยใหม่ ในขณะเดียวกัน ก็มีโทษมีภัย แฝงอยู่ในนั้นควบคู่กันไปด้วย เวลามีความสุข เวลาประสบความสำเร็จ ก็มีมาก เรื่องโลกธรรมเนี่ยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ด้วยสภาพแวดล้อม ที่เต็มไปด้วยความทันสมัยความก้าวหน้า เวลาได้ลาภก็ได้เยอะ เวลาได้ยศ ก็ได้เยอะ เวลาได้รับคำสรรเสริญ ทั้งคนที่รู้จักเราคนไม่รู้จักเรา ทั่วโลก เข้ามาสรรเสริญ เวลาได้สุขก็เช่นเดียวกัน แต่ลาภยศสรรเสริญสุข เป็นโลกธรรมซึ่ง ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่นาน ไม่ถาวร ก็พลิกกลับไปกลับมาจากลาภเป็นเสื่อมลาภจากยศเป็นเสื่อมยศจาก สรรเสริญเป็นนินทาจากสุขเป็นทุกข์เนี่ยได้พลิกกลับไปกลับมาตลอดเวลา เมื่อได้มาก เมื่อคราวเสียก็เสียมาก เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งของจิตใจจาก การปฏิบัติ กรรมฐานนี้ จะให้ พวกน้องๆลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทุกคนได้ ประคองจิตใจให้มีความคิดเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เพียงอย่างเดียว เมื่อได้ก็ให้ถือเป็นโอกาส ว่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราเพื่อพัฒนา ทำคุณงามความดีทำกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเสียก็เป็นโอกาสให้เรา ได้บำเพ็ญบารมี ขันติบารมี วิริยะบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าได้ หรือเสีย เราก็จะสามารถประคับประคองจิตใจของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ถือเป็นโอกาส พัฒนาตัวเองในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นในช่วงของการปฏิบัตินี้ เกิดนิวรณ์ห้า ข้อใดๆขึ้นมา ก็ให้เพ่งพิจารณาแล้ว ถือเป็นโอกาสบำเพ็ญบารมี จิตใจมีความเข้มแข็งแล้วจะเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เพียงอย่างเดียว พลานิสงส์ข้อสุดท้าย เรื่องของศรัทธา ความสุข คุณงามความดี ที่เกิดจากการ ทำบุญทำกุศลตามหลักพระพุทธศาสนา ทานศีลภาวนา เฉพาะข้อทานข้อศีลเนี่ย บางทีก็ไม่ทำให้ได้รับ ความสุขความสบายใจ ข้อนี้เรา ก็พอทราบซึ้ง ด้วยตัวเราเองอยู่ ให้ทาน ปรากฏในกิจกรรมการทำบุญทั่วๆไปในสังคมไทย ที่ไหนๆก็ให้ทาน วงไหนๆก็มีการให้ศีล รักษาศีล ปรากฏทั่วไป บางคนให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำไม่ขาดทุกวันเลย สมาทานศีลอยู่เป็นประจำ แต่ว่า ศรัทธากลับลดลงทุกวัน เหมือนกัน พอเมื่อพิจารณาดูแล้ว ปีติความอิ่มใจที่เกิดจากทานจากศีล มีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ดังนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือ ตัวภาวนา เราได้บำเพ็ญทานศีลภาวนา ครบถ้วน พระวิปัสสนาจารย์นำ ปฏิบัติ ยืนหนอ เดินหนอ นั่งหนอ ลองนิ่งๆกำหนดตามนั้นเนี่ย บางครั้งบางโอกาสไม่ใช่ทุกครั้งทุกโอกาส ปีติเกิดขึ้น น้ำตาไหลก็มี ค่อยๆสังเกตดู เป็นคำที่อัศจรรย์ ยืนหนอ เดินหนอ นั่งหนอ วันนี้อาจจะไม่ได้ โอกาสต่อไปก็จะได้ วันนี้ได้แต่เพียงอุปนิสัย วัยผ่านไป ภารกิจ ลดลงมีโอกาสทำก็จะเป็นฐาน ทำให้ได้ในโอกาสต่อไป แม้จะไม่ได้มรรคในผลขั้นสูงสุดแต่เพียงเบื้องต้นเนี่ย ปีติความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบใจ ได้อยู่เนืองๆเป็นอาหาร เป็นปุ๋ยไปหล่อเลี้ยง ศรัทธาความเชื่อตามหลักศาสนา ปีติปัสสัทธิเป็นอาหารของศรัทธา ให้มั่นใจว่า เมื่อใดก็ตามที่ ศรัทธา แก่กล้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อนั้นชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัยแล้ว เรา จะเห็นคุณค่า ของคุณงามความดี ของหน้าที่การงาน ของตัวเราเอง ให้ความสำคัญในทุกๆเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อย ไม่ตกประเด็น และมีความมั่นคง ในการใช้ชีวิตการทำหน้าที่การงาน พระมหาชนก เดินเรือไปค้าขาย เรือล่มกลางมหาสมุทร เราศึกษาไปก็เห็นว่า เพราะวิริยะความเพียรของพระมหาชนกจึงทำให้สามารถก้าวขึ้นฝั่งได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว คุณธรรมที่สำคัญของพระมหาชนกก็คือศรัทธาความเชื่อ หนึ่งเชื่อในกำลัง กายกำลังสติปัญญาของตัวเอง จึงใช้กำลังกายกำลังสติปัญญาของตัวเอง เต็มที่ สองเชื่อในคุณงามความดีบุญบารมีที่ได้บำเพ็ญมาเป็นระยะเวลายาวนาน สามเชื่อว่ามหาสมุทรนั้น กว้างใหญ่ยังไงก็ต้องมีฝั่ง เพราะฉะนั้นศรัทธาของ ทุกๆท่านจะเพิ่มขึ้นด้วย ภาวนามัยบุญกิริยาวัตถุนี้ เพราะได้รับปีติ ปัสสัทธิ จากการถือปฏิบัติอยู่เนืองๆปัญญา สติ สัมมาทิฏฐิ และศรัทธาเป็นคุณธรรม ที่สำคัญและ เกิดขึ้น โดยง่ายและเกิดขึ้นโดยตรงจาก ภาวนามัยบุญกิริยาวัตถุก็คือการปฏิบัติ กรรมฐาน ให้ถือเป็นหลักคิดว่าแม้ทาง คณะทางมหาวิทยาลัยจะไม่ได้จัดโครงการ แต่ให้ถือ เป็นเรื่องที่ หาโอกาสหาเวลาในการ ปฏิบัติด้วยตัวเองอยู่เนืองๆมากบ้าง น้อยบ้าง เป็นการออกกำลังใจ ออกกำลังกายแล้วก็ทำอยู่เนืองๆออกกำลังใจทำควบคู่กันไปด้วยจะให้เรามีความ สมบูรณ์แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ สามารถใช้ความรู้ทางวิชาการไปเพื่อ ทำหน้าที่การงานได้อย่างเต็มที่ และมีประสิทธิภาพ จึงขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน มาณโอกาสนี้